สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะ จับฉลากแบ่งสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ซึ่งจะทำการแข่งขันเร็วๆนี้นะครับ โดยมี 24 ชาตินะครับ เข้าร่วมทำการแข่งขัน หนึ่งในนั้นก็จะมีประเทศไทยด้วยนะครับ แล้วก็ทำการแบ่งเป็น 4 สายนะครับ เป็น Pool A Pool B Pool C แล้วก็ Pool D ครับ ซึ่งแต่ละสายมีอยู่ 6 ทีมนะครับ แล้วเอา 4 ทีมเข้ารอบต่อไปนะครับผม โดยสาย A นะครับ ก็จะมีเนเธอร์แลนด์ อิตาลี เบลเยียม เปอร์โตริโก แคมารูน แล้วก็เคนยานะครับ สาย B ก็จะมีโปแลนด์ ตุรกี โดมินิกัน เกาหลีใต้ ไทย และก็โครเอเชียนะครับ สาย C ก็จะมี USA เซอร์เบีย เยอรมนี บัลแกเรีย แคนาดา และคาซัคสถานนะครับ ส่วนสาย D ก็จะมีบราซิล จีน ญี่ปุ่น โคลัมเบีย อาร์เจนตินา และก็เช็กนะครับ มาดูในส่วนของสาย B สายของเรากันเลยดีกว่านะครับ ถือว่าเป็นสายที่หนักเลยนะ หนักพอสมควรนะครับ โปแลนด์ก็หนัก ตุรกีก็หนัก โดมินิกันก็หนัก เกาหลีใต้ก็หนัก โครเอเชียก็หนักนะครับ อะไรยังไงกันแน่ โอกาสในการเข้ารอบต่อไปของไทยนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ มาฟังเสียงของกูรูไทยกันเลยดีกว่า เพราะว่าหลังจากที่จับฉลากแบ่งสายเนี่ยเหล่าบรรดากูรูนำไปตั้งกระทู้แสดงความคิดเห็นกันต่างๆ นานานะครับ ความคิดเห็นแรกบอกว่า ใครเคยเห็นฟอร์มทีมหญิงรุ่นใหม่ ทีมชาติไทยบ้างครับว่าเป็นยังไง ทำไมมีแต่คนบอกว่าไม่ผ่านเข้ารอบแรก ขอบคุณครับ อันนี้แอดมินก็เห็นด้วยนะครับ ยังไม่เห็นแข่งเลยทำไมถึงตีโพยตีพายไปได้นะครับ รอดูกันก่อนไหม ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่าทีมรุ่นใหม่ๆ เรากลัวอย่างเดียวก็คือบอลแรก ทุกทีมมีรุ่นพี่คอยประคอง ยังเกือบไม่รอดเลย กับการรับบอลแรก ทุกรุ่นทั้งชายและหญิงก็ตายเพราะบอลแรกตลอด อันนี้ก็ตั้งกระทู้เป็นห่วงนะครับ ติ่งไทยมั่นมาก ทุกทีมเขาพัฒนานะคะ จะบอกให้ อันนี้ตั้งกระทู้ขึ้นมา เพื่อให้ไม่ประมาทนะครับ ถือว่าโอเคนะ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ Thailand พร้อมชุดใหม่ไม่มีรุ่นเก่าเลย Thailand เข้ารอบ 40%เป็นรองบ๊วยของกลุ่ม 80%และบ๊วยของกลุ่ม 70%นะครับ อันเนี้ยอิงจากข้อมูลนะครับ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะครับผมก็ไม่ว่ากันนะ โอเคอยู่ อันนี้นะครับ มั่นใจว่าสีทีมสาย B ที่จะเข้ารอบคือโปแลนด์ ตุรกี โดมินิกัน และโครเอเชีย ส่วนไทยกับเกาหลีใต้ ควรต้องตกรอบแรกไป เพราะไทยไม่มีป้าเซียน เกาหลีใต้ ป้าสามคิมกับแฝดลีก็ไม่เล่นทีมชาติ แล้ว volleyball สายเอเชียเดี๋ยวนี้สู้ทางยุโรปอเมริกาไม่ค่อยได้ เพราะขาดบีหลัง ตัวจบสกอร์ที่ตีแรงตีฝัง ตีเหนือบล็อกนะครับ อ่านเอาเองนะ 4-5 ปีที่ผ่านมาเห็นเพียวบิ๋มบีมสลับกันทำ top score ในหลายๆนัดคือไทยจบสกอร์ได้ทุกคนไม่ต้องมีคนแบกซีเกมก็แค่สนามซ้อม พูลบีโปแลนด์ตุรกีโดมินิกันเกาหลีใต้ไทยโครเอเชีย ไทยมีโอกาสเข้ารอบ 2 60% อันนี้แอดมินก็โอเคนะประมาณเนี้ยนะครับ ว่าไปสายที่เราอยู่ก็ไม่เบานะเกาหลีนี่ทำไมชอบมองข้ามพวกนางสถิติการเจอกันนางก็ดีกว่าล่าสุดปาดไปโอลิมปิกคาบ้านเราแถมยังไปถึงจุดที่แย่งเหรียญเลยนะมือเซตต่างๆเข้าที่หมดและเกมเสิร์ฟเกาโหดนะเอาจริง อันนี้เรื่องจริงครับเกาหลีใต้เสิร์ฟดีมาก สาย B หนักสุดนะเอาจริงแย่งกันเข้ารอบอะสายอื่นคือเบามากสาย B มันสุดอะเอาจริงนะครับอันนี้ก็มันจริงๆนะ จุดแข็งนำมาตลอดทั้งเกมจุดอ่อนโดนปาดท้ายเซตไว้ ใจเย็นๆอย่าตีกันนี่แค่แบ่งสายก็ตีกันละรอดูผลงานสายเลือดใหม่ก่อนอย่าเอานั่นเอานี่มาอ้างเชื่อในศักยภาพของไทยต้องทำผลงานออกมาได้ดีแน่ การแข่งขันยังไม่เริ่มมีแต่กูรูชั้นยอดนะครับ และนี่ก็เป็นความเป็นห่วงเป็นใยของเหล่าบรรดากูรูนะครับแอดมินเชื่อว่าที่โพสต์มานั้นต่างก็อยากให้ไทยเข้ารอบกันทั้งนั้นนะครับยังไงก็รอติดตามผลงานของสาวไทยนะครับในศึกชิงแชมป์โลกแอดมินแทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้วนะครับตื่นเต้น ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับไว้มีข่าวสารอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับบ๊ายบาย